ตอนที่หนึ่ง Blue Planet เป็นโลกคู่ขนานที่เหมือนกับโลกของเรา ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน มีเกมหนึ่งที่ชื่อว่ารุ่งอรุณได้ถือกำเนิดขึ้นบนโลก Blue Planet ในขณะเดียวกันภายในเกมนั้นจะมีเหล่ามอนสเตอร์บอสและเทพผู้ชั่วร้ายที่คอยคุกคามและสร้างหายนะในโลกอยู่เสมอ และเพื่อต่อกรกับหายนะเหล่านั้นแล้วผู้คนจำเป็นที่จะต้องปลุกพลังต่อสู้เพื่อพิทักษ์โลกของตัวเอง พวกเขาจะมุ่งหน้าสู่รุ่งอรุณเพื่อฟาร์มมอนสเตอร์และเก็บเลเวลจนกว่าจะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ซุนเสี่ยวลีปลุกพลังอาชีพนักตีเหล็กสำเร็จ ฮ่าฮ่าฮ่าอาชีพของช่างตีเหล็กต้นเกมโคตรห่วยขั้นสุดเลยล่ะจะบอกให้ก็นั่นนะสิอาชีพสายสนับสนุนช่วงแรกๆก็มีแต่จะต้องพึ่งพาซื้อวัตถุดิบเพื่อที่จะอัปเกรดทางนั้นเป็นอาชีพที่โคตรจะเปลืองเงินสุดๆเลยเงียบๆหน่อยคนต่อไปหวังเทียนสี ได้เวลาของซันแล้วหวังเทียนสีประสบความสำเร็จในการปลุกอาชีพอัศวินศักดิ์สิทธิ์ สมแล้วที่เป็นพี่หวัง พี่หวังของเราน่ะเหมาะกับอาชีพอัศวินศักดิ์สิทธิ์สุดเลย เป็นอาชีพหายากแบบนี้แหละถึงค่อยเหมาะกับพี่หวังหน่อย เสร็จแล้วก็รีบลงไปสักทีสิ แบบนี้มันเสียเวลาคนอื่นรู้ไหมคะครับครับ คนต่อไป โจอี ครับ โจอีได้รับการปลุกอาชีพเป็น จอมโจร จะจอมโจรเหรอนั่นมันอาชีพหายากอันดับต้นๆเลยไม่ใช่เหรอ เป็นอาชีพที่ลอบขโมยสมบัติไม่พอ แต่ยังสร้าง damage ระดับสูงให้กับศัตรูเดี่ยวๆได้อีกด้วย แล้วก็ยังมี skill เฟี้ยวๆอย่างล่องหนด้วย น่าอิจฉาจริงๆ จอมโจร เสือน่าอิจฉาหาอะไรกันล่ะ ไอ้หมอนั่นนะมันไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อเป็นจอมโจรซะหน่อย ถึงได้อาชีพจอมโจรไปก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีนั่นแหละนะ ได้ข่าวมาว่าก่อนหน้านี้ เรียนฝึกดาบสองมือมานานหลายโขเลยไม่ใช่เหรอ วาดฝันว่าอยากจะเป็นนักรบ แต่ว่าจู่ๆก็ได้เป็นจอมโจร ตาค้างไปเลยอะละมั้ง <laughs> ไอ้ยา การฝึกที่เรียนมาก็เสียเปล่า แถมยังต้องไปเรียนรู้ เริ่มจากที่ศูนย์ใหม่จนกว่าจะปรับตัวได้ก็คงจะเป็นปี ใช่ไหม ดูสภาพแล้ว คงได้ตายที่ด่านแรกแน่ ทุกอาชีพนั้นจะมี skill เฉพาะตัวของสายตัวเองหนึ่ง skill เรียกว่าเป็น skill เฉพาะ หรือว่า passive เลยก็ว่าได้ ซึ่งของจอมโจรก็คือมองทะลุ มองทะลุวิเคราะห์จุดอ่อนของศัตรูและสร้างความเสียหายจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า วินาที cooldown ยี่สิบห้า วินาที แต่ว่าถัดเทวะทักษะ skill สามารถขโมยของในตัวของเป้าหมายกับ status ทักษะได้ โดยต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใส่กับเป้าหมายตัวเดียวได้สูงสุดสองครั้ง cooldown สามสิบ วินาทีระยะรัศมีสองเมตร นี่มัน นี่มันไม่น่าจะใช่ skill ของสายอาชีพจอมโจรนี่นา ปกติแล้วโจรทั่วไปก็จะขโมยได้แค่เงินทอง แต่ว่าเจ้านี่สามารถขโมยได้แม้กระทั่ง item ในตัว แล้วก็ค่าคุณสมบัติของ skill อีก นี่มันแอบเวอร์เกินไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ย ระบบเกม แถมฟรีทักษะ passive พิเศษเฉพาะตัวปรมาจารย์สาตาวุธ เป็น passive ที่อาจจะดูไม่มีอะไรพิเศษเลย ปรมาจารย์สาตาวุธ สามารถใช้อาวุธประเภทอะไรก็ได้ไม่จำกัด แต่ว่าแบบนี้ฉันก็สามารถเป็นจอมโจรที่ใช้ดาบสองมือได้นะสิ แบบนี้มันไปกันใหญ่แล้ว นอกจากเรื่องของถาดเทวะแล้วไม่ว่าจะ skill อะไร ก็ดูไม่เกี่ยวข้องกับสายอาชีพของเราเลยสักนิด นี่มันโชคเข้าข้างหรือว่าอะไรพิเศษสำหรับเราคนเดียวหรอ โจอีอย่าไปสนใจคำพูดของเจ้าพวกนั้นนะ และก็อีกอย่างการผ่านด่านทดสอบมือใหม่นะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะผ่านตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เอาเป็นว่ากลับไปฝึกฝนอาชีพโจรให้คล่องก่อนดีกว่าไหม อย่าพึ่งนะ ผมไม่คิดมากหรอกครับ ผมได้อาชีพหายากทั้งที ใครๆก็อยากจะได้อาชีพผมทั้งนั้น ผมไม่เสียใจหรอก <laughs> ด่านมือใหม่งั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะผ่านให้ดู ใครมันอยากจะได้อาชีพกระจอกกระจอกอย่างโจรเหรอวะ สุดท้ายก็ทำได้แค่แอบมุดหัว แล้วก็เป็นหน่วยสอดแนมอย่างเดียว จะไปสู้พี่หวังของเราได้ยังไงว่าไหม เห็นด้วยเลยอย่างแรงว่าพี่หวังของเราน่ะเป็นถึงอาชีพอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ยากที่จะมีใครมาเทียบได้ อย่ามาพลาดเจอเราในเกมเซียวล่ะ <laughs> ใครบอกว่าเป็นโจรแล้วจะต้องคอยหลบซ่อนๆล่ะ คอยดูเถอะ ในเวลาต่อมา ติงตั้งชื่อเรียบร้อยแล้ว ท่านเดสตาได้โปรดสร้างใบหน้าได้ตามที่ต้องการได้เลย สร้างเถอะจอมโจรก็ต้องปิดบังใบหน้าอยู่แล้ว ถึงเข้าเกมไปก็คงจะไม่มีใครมองเห็นหน้าอยู่ดี อ้างอิงจากหน้าตัวเองนี่แหละ ข้ามไปให้หมด ท่านเดสตาได้โปรดเลือกอาวุธเริ่มต้นด้วยค่ะ มันก็ต้องดาบสองมืออยู่แล้ว ดาบใหญ่คือตัวแทนของสายสาตรี เลือกอาวุธเสร็จหมดแล้ว ขั้นตอนต่อไป ท่านเดสตาจะต้องเข้าร่วมการทดสอบมือใหม่ สาม สอง หนึ่ง อัตราการผ่านด่านทดสอบระดับเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้โห เปลี่ยนสุดด้วยการคลิกเดียวสุดยอดไปเลยแฮะ มอนสเตอร์คลื่นแรกกำลังมา เจ้ามนุษย์อันแสนน่าอร่อยเอ๋ยให้ข้าได้ซิมเนื้อและก็เลือดของเจ้าหน่อยเถอะ งั้นก็เข้ามาเลยเพราะฉันกำลังอยากจะรู้ว่าไอ้ดวงที่ฉันได้มามันจะดีสักแค่ไหนกันเสียว ต้องรอให้มันเข้ามาใกล้ให้มากที่สุดถึงจะเริ่มทำอะไรได้ เอาละเริ่มด้วยเปิดใช้งานถัดเทวะ ส่วงสิงไอเทมหนึ่งชิ้นทักษะไม่มีอาวุธกระบองฟันน้ำนมของกอบลิน หาแล้วไหนได้กระบองไม้มาล่ะมันต้องเป็นพวกค่า skill อะไรไม่ใช่หรอไหนว่าเป็นแบบนั้น สามารถสุ่มขโมยไอเทมทักษะหรือว่าคุณสมบัติอย่างละหนึ่งอย่างผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงหาบ้าสิ้นดีสุ่มบ้าสุ่มบออะไรกันวะแบบนี้มันหลอกลวงผู้บริโภคไม่ใช่เหรอไง ไปตายซะ แบบนี้ถัดเทวะก็คงช่วยอะไรไม่ได้งั้นลองอีก skill หนึ่งดีกว่า มองทะลุ นั่นไงมองเห็นจุดอ่อนแล้ว เนื่องจากได้รับผลปรมาจารย์สาตาวุธจึงไม่ทำให้คุณนั้นติดสถานะลดโทษจากการแหกกฎการใช้อาวุธผิดสายของอาชีพ เนื่องจากคุณโจมตีใส่จุดอ่อนของศัตรูจึงเพิ่มความเสียหายเป็นสองเท่า ถ้าจำไม่ผิดมันสามารถลองใช้ได้สองครั้งสินะ คุณสมบัติบวกหนึ่งไม้กระบองบวกหนึ่งไม่มีทักษะไม่มีทักษะคุณสมบัติบวกหนึ่งไม้กระบองบวกหนึ่ง ในเวลาต่อมาตอนแรกๆก็คิดว่างานๆแต่ว่าพอใช้ skill ร่วมของจอมโจรอย่างอื่นก็กลายเป็นของดีอย่างที่หวังจริงๆเลยนี่สินะการใช้งานของถาดเทวะ แจ้งเตือน monster คลื่นที่สองกำลังมา เอาถ้าอยากเข้ามากันนะก็เข้ามาเลย เพราะคราวนี้ฉันจะเอาจริงแล้ว แม้ว่าการขโมยคุณสมบัติจะไม่แน่นอนแต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่ใช้ดาบสองมือที่มีความคล่องแคล่วสูงและก็พลังโจมตีพื้นฐานที่สูงกับแค่กอบลินตัวเล็กๆจะฟาร์มวนไปทั้งวันก็ยังสบายเลย ค่าคุณสมบัติทั้งหมดเพิ่มขึ้นสิบหกแต้มเลเวลก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเลเวลสองแล้ว จอมโจรโจอีพลังสามสิบหกกำลังสี่สิบสี่ว่องไวสี่สิบสี่สติปัญญายี่สิบหกคงทนสามสิบพลังชีวิตสี่ร้อยพลังมานาหนึ่งร้อยแปดสิบ คลื่นต่อไปน่าจะเป็นคลื่นของบอสตัวสุดท้ายเป็นบอสที่ถูกขนานนามว่าไม่มีทางเอาชนะได้ เจ้าหนอนน้อยจงคุกเข่าลงต่อหน้าข้าเสียเถอะ หาว่าใครเป็นหนอนผมไม่เล็กนะครับ ทุยไม่ใช่ละ หนุ่มน้อย เจ้ากำลังตามหาข้าอยู่งั้นหรือ ผู้ระบำแห่งยามราตรี เย่เสี่ยวเหยา เลเวลสิบ พลังชีวิต หนึ่งพัน พลังเวท หกร้อย พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย พลังป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย สกิล พริบเก้าสังหาร ตอนที่สอง มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เจ้าโจรน้อย ดาบสองมือที่เจ้าถืออยู่น่ะมีไว้ประดับงั้นหรือ เห็นโจรอย่างเจ้า ถือดาบเส้นนี้แล้วข้าละแอบตลกในใจยิ่งนัก โจรตัวน้อยงั้นเหรอ ถัดเทวะ ระหว่างที่มันประมาทเนี่ยแหละคือโอกาสทองของเรา ลูกเล่นแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก สิทธิ์ขโมยจากเป้าหมายตัวเดิมเหลืออีกแค่ครั้งสุดท้าย ครั้งก่อนได้กระบอกไม้ ครั้งนี้ได้แหวน เป็น skill ที่พึ่งพาได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย ไอ้เจ้าโจรสารเลว แหวนของข้าไปอยู่ในมือของเจ้าได้ยังไงกัน คืนแหวนของข้ามาซะ หา โดนจับได้แล้วเหรอ เรายังเหลือโอกาสอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าปัญหาก็คือ เรายังติด cooldown skill อยู่นะสิ ต้องซื้อเวลาไปก่อน ไอ้ยาไอ้ยา แหวนวงนี้ดูดีจริงๆ ถ้าไปอยู่บนนิ้วของผู้หญิงสวยๆอย่างเธอ ไม่ว่าใครผ่านมาเห็นก็คงจะหลงไหลในความสมบูรณ์แบบแน่ๆ ใช่ไหมล่ะ ข้าเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแหละ แต่ว่าโจรที่ขโมยของมาแล้ว ไม่รู้จักคำว่าคืนของให้คนที่ถูกขโมยหรอกนะ หา ว่าไงนะ คราวนี้ก็พยายามล่อให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ใกล้ๆระยะ skill ของเรา เอามันคืนมาให้ข้า เดี๋ยวนี้ เย่เสี่ยวเหยาเข้าสู่สภาวะคลุ้มคลั่งแล้วสถานะทั้งหมดได้รับการเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมกับเป็นบอสด่านทดสอบที่ไม่เคยมีใครเอาชนะได้ แค่ยืนต่อหน้าแค่นี้ก็หายใจแทบไม่ออกแล้ว แต่ว่า cooldown หนึ่งวินาที cooldown เสร็จสิ้น แบบนี้มันก็คุ้มค่าให้เราเสี่ยงเหมือนกัน สิบพิบเก้าสังหาร สำเร็จ ตายซะเถอะเจ้าโจรสารเลว เจ้านี้ใช้ดาบป้องกันข้าเหรอ มันไม่ใช่ของที่เอาไว้แค่ประดับหรอกเหรอ ดูสิหน้าซีดแปลกๆนะตกใจงั้นเหรอถ้าระยะแค่นี้ไม่พลาดแน่นอน งั้นเดี๋ยวฉันจะแสดงอะไรที่มันน่าตกใจกว่านี้ให้ดูเปิดสายถัดเทวะ ส่วงสิ่งสำเร็จคุณได้ขโมย skill ทักษะพิบเก้าสังหาร เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับข้าทำไมจู่ๆก็รู้สึกเหมือนใช้ skill อะไรไม่ได้เลย เปิดซ้ายมองทะลุทีนี้ก็แค่หาจุดอ่อนเพื่อเพิ่มพลังโจมตี ถ้าทำไมเจ้าถึงใส่ทักษะนั้นได้นั่นมันทักษะ skill ของข้านะ พิบเก้าสังหารความเสียหายที่ทำได้ damage ของคุณทวีคูณสิบเท่าจากการโจมตีแบบ critical damage critical เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ว้าเป็นไปไม่ได้ เจ้าเป็นใครกันแน่โจรปกติไม่มีทางที่จะทำอะไรแบบนี้ได้หรอก เดสตรา บอสถูกจัดการแล้วสมแล้วที่เป็นบอสถ้าเทียบกับพวกกอบลินก่อนหน้านี้แล้วของที่ได้มาแทบจะไร้ประโยชน์เลยแต่ว่าแค่ skill เล็กน้อยก็ damage สูงกว่าที่เราคิดเอาไว้เยอะเลย ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นใหม่เดสตราที่ได้ผ่านการทดสอบขั้นสุดท้ายสำหรับผู้เล่นใหม่สำเร็จคุณได้รับรางวัลหีบสมบัติต้องห้าม ทางด้านโลกรุ่งอรุณบ้าไปแล้วเดสตรานี่ใครกันวะโคตรเก่งเลยไม่รู้จักเลยว่าเป็นคนที่มีอาชีพแบบไหนกันนะถึงจะผ่านไปได้อยากไปดูให้เห็นหน้าตาจัง โบสถ์แห่งความจุดจบ <laughs> ฮ่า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  เดสตรา จะต้องเป็นคนที่มีจิตวิญญาณเก่งกล้ามากแน่ๆถ้าได้คนอย่างนั้นไปบูชาต่อหน้านายท่านนายท่านจะต้องฟื้นกลับขึ้นมาได้แน่ๆพวกแกต้องไปเอาตัวมาให้ได้ขอรับ กลุ่มสหพันธ์ดาวเคราะห์สีน้ำเงิน มือไม้ที่น่าจับตามองอย่างเดสตรานั้นโดดเด่นเกินไปพวกบนแห่งจุดจบจะต้องหมายตราเขาแน่ๆเราจะต้องตามหาคนที่ชื่อว่าเดสตราให้เจอก่อนพวกมันและนำเขามาอยู่ภายใต้การปกครองของเราพวกเราต้องปกป้องเขาหลับซา หาเชลหาทำไมจู่ๆก็รู้สึกเหมือนว่ามีคนพูดถึงเลย สั่งเถอะมันไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่าตอนนี้แล้ว <laughs> ไหนขอดูหน่อยสิว่าจะมีอะไรรอฉันอยู่ในกล่องนี้ ตอนที่สามในโลกแห่งเกมมีหีบหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นหีบไม้ธรรมดาหีบทองคำล้ำค่าหีบเพชรแสนอันเลอค่าแต่ว่าเหนือกว่านั้นก็ยังมีหีบที่หายากได้กว่า หีบต้องห้าม ดาบดาโมเพลส ดาบดาโมเคลสเมื่อปาอาวุธออกไปจะสร้างความเสียหายทางกายภาพ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายธาตุสายฟ้า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในรัศมี สามสิบ เมตรรอบตัวผู้ใช้เงื่อนไขการอัปเกรดฆ่ามอนสเตอร์ หนึ่งหมื่น ตัวด้วยดาบและก็ผลของการอัปเกรดเพิ่มเติมความเสียหายจริง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดศัตรู ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยดาบเล่มนี้ฉันจะกลายเป็นนิวเคลียร์เคลื่อนที่ได้เลย ขอโทษนะครับไม่ทราบว่าคุณโจอี้อยู่ห้องหกศูนย์หกตึกหกใช่หรือเปล่าครับพอดีว่าผมเป็นเพื่อนเขานะครับ แจ้งเตือนคุณมีแขกมาเยือนหือพี่สาวกลับมาแล้วเหรอ อย่างน้อยก็ลองเซิงดูก่อนดีกว่า ครับมาแล้วใครเหรอครับ คุณคือสวัสดีครับพอดีว่าผมอยากที่จะมาแนะนำโบสถ์ของพวกเราให้กับคุณรู้จักนะครับเพื่อว่าจะสนใจมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา เรานั้นศรัทธาในพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งจุดจบที่จะทรงนำให้เรานั้นปฏิรูปโลกใบนี้ พระองค์ของเรานั้นทรงเป็นปฐมแห่งทุกสิ่งที่คุณตื่นรู้และได้อาชีพหายากก็เป็นเพราะประสงค์ของพระองค์เพราะงั้นโปรดเข้าร่วมกับเราด้วยเถอะ อะไรนะพวกข้างลัทธิเหรอเขามาถึงที่นี่ได้ยังไงกันอ๋อขอบคุณครับแต่ผมไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ แบบนี้มันอันตรายเกินไปต้องเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาจัดการ นี่คุณโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เหรอแรงเยอะมากไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ กล้าโทรเรียกตำรวจเหรอ งั้นคงไม่มีทางเลือก ฉันจะส่งแกไปหาพระองค์ของเรา ตายซะเถอะ ถัดเทวะอย่างน้อยก็ต้องทำให้มันอ่อนแอลงสักหน่อยจะอาวุธทักษะหรือว่าความสามารถอะไรก็ขอหน่อยเถอะ คำเตือนห้ามใช้ถัดเทวะกับ player มนุษย์ บ้าเอ๋ยเป็นแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ตอนแรกเผลอใจคิดว่าน่าจะเป็นพี่กลับมาบ้านเลยไม่ได้หยิบอาวุธอะไรมาด้วย มีแต่ต้องใส่เจ้านี่ไปก่อน ยังไงปรมาจารย์ศาสตราวุธก็ทำให้เราใช้อาวุธได้ทุกอย่างอยู่แล้ว มองทะลุ เจอจุดอ่อนแล้ว พิบเก้าสังหาร ดูเหมือนว่าฉันจะประเมินแกต่ำไป ตอนแรกคิดว่าแกจะยอมสยบต่อศาสนาจักรของเราและไม่กล้าแจ้งตำรวจ หนีไม่พ้นหรอก มาด้านหลังแล้วเหรอ แย่แล้ว เจ้าหนูไม่เป็นอะไรใช่ไหม หัวหน้าเจ้านี่เป็นคนจากโบสถ์ค่ะ เป้าหมายตายแล้ว ใจเย็นๆนะ ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้ว พามันออกไปและก็จัดการที่เกิดเหตุให้เรียบร้อย ถอนกำลังได้ สามสิบนาทีต่อมา พวกนั้นก็คือพวกลัทธิค้างที่เกิดขึ้นหลังจากเกมรุ่งอรุณปรากฏขึ้น เป็นพวกโรคจิตที่หมกมุ่นอยู่กับการทารุณผู้เล่นอย่างเธอ สันว่ามันคงจะไม่ยอมปล่อยเหยื่ออย่างเธอไปง่ายแน่ ตอนนี้เธอยังอ่อนแออยู่ ถ้าเจอกับพวกนั้นอีกก็รีบติดต่อพวกเรามานะ ครับ ขอบคุณที่เข้ามาช่วยได้ทันเวลานะครับ เสี่ยวอี เฮ้ เกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมถึงมีเจ้าหน้าที่เข้ามาแถวนี้เยอะเลยล่ะ นาย ไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม คงจะไม่ได้โดนพวกเด็กแย่ๆมันรังแกทำอะไรใช่ไหมน้องเล็กของพี่ ไม่มีอะไรหรอกครับ พวกเจ้าหน้าที่ที่เขาแค่ผ่านมาแถวนี้แล้วก็สอบปากคำปกติเฉยๆ เรารีบกลับบ้านกันเถอะครับ เอ๊ะ เข้าใจแล้ว แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้าง ได้อาชีพแล้วไม่ใช่หรอ ไหนตั้งชื่อในเกมว่าอะไรหรอ เดี๋ยวพี่แอดเข้าในลิสต์เพื่อนให้ เออ อ้าว ทำไมทำสีหน้าแบบนั้นล่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ถึงเสี่ยวอี้จะได้อาชีพสายใช้ชีวิตก็ช่าง พี่ไม่สนใจหรอก อีกเดี๋ยวพี่ก็จะเริ่มทำงานแล้ว เงินเดือนของพี่น่ะเลี้ยงเสี่ยวอี้ได้สบายๆอยู่แล้ว ไหน รีบบอกพี่มาแล้วสิ เอ่อ ยังไม่ต้องหรอกครับพี่ ขอบคุณนะที่พี่เป็นห่วงผมขนาดนี้ แต่ผมง่วงแล้ว งั้นผมขึ้นไปนอนก่อนนะ เสี่ยวอี้ เวลาผ่านไปเร็วจนเกือบลืมไปเลย เมื่อสิบแปดปีก่อนผมเป็นแค่เด็กกำพร้าที่ถูกทอดทิ้ง ว้ายตายแล้ว ใครกันที่เอาหนูน้อยมาทิ้งไว้เนี้ย แต่ต่อมาเราก็ได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัวของพี่สาว เสี่ยวอี้หลังจากนี้ที่นี่จะเป็นบ้านของเธอแล้วนะ ส่วนนี่ก็คือพี่สาวของเธอ พี่โจซินหยู ไซโย ในที่สุดหนูก็มีน้องชายเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างสักที หนูจะปกป้องน้องให้ดีเลย แต่พ่อแม่บุญธรรมของผมเกิดอุบัติเหตุจากไปอย่างกระทันหัน ขอโทษนะ พ่อแม่ของพวกเธอ พี่ครับอย่าร้องนะ ผมอยู่ตรงนี้แล้ว ฮือ ใจเย็นๆนะ ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้ว ตอนนี้เธอยังอ่อนแออยู่ ถ้าเจอกับพวกนั้นอีกก็รีบติดต่อพวกเรามานะ เรายังบอกเรื่องราวของเราตอนนี้ให้กับพี่ฟังไม่ได้ เพราะถ้าคืนพี่รู้จากกับเรามากเกินไป เราก็ไม่รู้ว่าพวกมันจะมุ่งลายไปที่พี่ของเราด้วยหรือเปล่า ขอโทษนะพี่ แต่ผมขอเวลาอีกนิดนึง เอาไว้ผมเก่งพอที่จะปกป้องพี่ได้ ถึงตอนนั้นผมจะบอกเรื่องทุกอย่างกับพี่เอง